สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เมื่อวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2566 ควันหลงวอลเลย์บอลทีมชาติไทย เอาชนะจีน 3-2 เซต 25-21 25-27 25-19 20-25 และ 16-14 คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย 2023 มาครองได้อย่างสำเร็จ ถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ของสาวไทย ล่าสุดก็ได้มีชาวเขมรรายหนึ่ง ได้นำรูปบีมพิชญา กับเพียวอัจฉราพรคงยศ ไปใส่แสดงความคิดเห็นตามโพสต์ต่างๆ พร้อมระบุว่า เก่งมาก สองสาวกัมพูชา เกิดที่ประเทศไทย เรียกเสียงหัวเราะให้ชาวเน็ตไทย ซึ่งภูมิลำเนาของพิมพิชยา เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนอัจฉราพรเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และสำหรับโปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คือการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 16-24 กันยายน พ.ศ. 2566 ที่ประเทศโปแลนด์นั่นเองจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ